คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายของวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม 2567 ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเจาะเลขรวยนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผมแอดมินคมสันเป็นคนดำเนินรายการครับผมวันนี้ผมนำเสนอ2แนวทางนะครับจาก2ท่านนั่นเองเริ่มจากแนวทางแรกนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางจากแอดพันครับแอดพันนั้นติดต่อผมเข้ามาแล้วนะครับผมเพิ่งมีโอกาสได้นำเสนอ แนวทางแรกครับจากแอดพันคือแนวทางล่างก่อน แนวทางล่างจากแอดพันงวดที่ผ่านมานั้นครับ1ธันวาคม 2567 ครับท่านจัดชุดนั้นพลาดไปนะครับแต่ว่าแนวทาง10ล่างของท่านนั้นเดินดี10ล่างของท่านนั้น6 7 8 9 0เลข6ก็มาที่หลัก10ล่างจริงๆครับแต่ว่าชุดที่ท่านจัดนั้นท่านเน้นไปที่เลข0แล้วก็เลข9ซะส่วนใหญ่นะครับเลยไม่เข้า ย้อนหลัง1งวดนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่16พฤศจิกายน2567ครับ10ล่างของท่านนั้นก็เดินดีครับ2 3 4 5 6เลข3ก็ปักหลักที่หลัก10ล่างจริงๆ ก็เลขล่างงวดนั้นออก38นะครับท่านผู้ชมหลายท่านก็รอแนวทางเลขล่างจากแอดพันโดยเฉพาะจะพิจารณาแนวทางหลัก10ล่างจากท่านนะครับมาแล้วนะฮะท่านผู้ชม16ธันวาคม2567ครับเลขล่างจากแอดพันครับหลัก10ล่าง1 2 3 4 5นะครับชุดที่ท่านจัดมาให้6ชุด6หางมี30 40 50 35 46และก็56ครับตามกระดาษที่ผมเขียนให้เลยนะครับลุ้นกันว่างวดนี้หลัก10ล่างจากท่านจะเดินดีอีกหรือไม่กับเลขเรียง1 2 3 4 5และก็ชุดที่ท่านจัดนั้นนะจะจัดถูกทางหรือเปล่าเพราะว่านะชุดที่ท่านจัดนั้นอย่างงวดที่ผ่านมาก็ไม่ถูกงวดก่อนหน้านั้น ก็ไม่ถูกนะครับนะลุ้นกันครับให้กำลังใจแอดพันด้วยยังอยู่ที่แอดพันอยู่นะครับแอดพันฝากมาให้2แนวทางแนวทางที่2คือเป็นแนวทางเฉพาะเลขเด่นครับท่านผู้ชม16ธันวาคม2567ครับ เด่นบนล่างนะเป็นเฉพาะเลขเด่นนะครับ2 3 4เป็นเลขเรียงอีกแล้วครับ นะสองแผ่นนี้นะแอดพันฝากมาให้นะครับท่านผู้ชมลองพิจารณาดูครับ ขอบคุณพันธมิตรที่แสนดีของผมท่านนี้ด้วยนะครับแอดพันนั่นเองครับ แนวทางสุดท้ายนะครับสำหรับบ่ายวันนี้นะเพิ่งนำเสนอครั้งแรกนะที่แรกที่ช่องเจาะเลขรวยนะครับเป็นแนวทางจากเจ้าของนามปากกานาเจ้ยครับ นะเพิ่งเสนอครั้งแรกก็ไม่มีข้อมูลเก่าเทียบให้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม16ธันวาคม2567ครับเด่น2 7 2 8 2 9 2 0 2ครับชุด3ตัว4 7 2 4 0 2นี่คือแนวทางจากน้าเจ้ยครับท่านผู้ชมขอบคุณพันธมิตรใหม่ของผมอีกท่านนี้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับผมเห็นแนวทางเลขเด่นของน้าเจ้ยครับผมนึกถึงพันธมิตรเก่าที่นำเสนอไปแล้วนะครับ ท่านแรกครับ อาจารย์ลือครับเป็นแนวทางเลขบนอาจารย์ลืออาจารย์ลือก็เป็นอีกท่านที่มองเลข2นะครับนะแต่น้าเจ้ยนั้น ท่านไม่ได้ระบุนะฮะว่าเป็นบนหรือล่างนะอาจมาได้บนล่างก็ได้แต่ว่าจัดชุด3ตัวมาให้ด้วยผมก็มองเป็นเลขบนนั่นเองนะครับ นะอย่างอาจารย์ลือนี่ระบุเลยว่าเป็นเลขบนให้เด่น2เหมือนกันนะฮะก็จะชนกับน้าเจ้ยที่แนว ชนที่02 82 92นะครับ อีกท่านหนึ่งครับ ที่วางเลขเด่นเลข2ก็คือแนวทางเลขม้าสีทอง จากแอดบีน้อยนั่นเองนะครับท่านก็ให้เลข2นะวาง20แล้วก็28นะเลข2จะมาหรือไม่ลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับแอดมินก็ชอบนะแอดมินนั้นชอบไปในทิศทางเลขบนครับท่านผู้ชมอีกท่านครับที่มีเลข2ก็คือแนวทางจากแอดมิสเตอร์โชคครับ แอดมิสเตอร์โชคนั้นให้เลขเด่น2กับ6ครับก็จะชนกับแนวทางเลข2ของน้าเจ้ยด้วยนะครับ นะลุ้นกันครับเลข2จะมาหรือไม่และอีกท่านหนึ่งครับเป็นคุณแม่แมวนะฮะคุณแม่แมวก็วางเลขเด่น2กับ5ก็จะชนกับแนวทางเลข2ของกับน้าเจ้ยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ภาพรวมนะฮะ ของพันธมิตรผมในคลิปนี้นะฮะที่ผมนำเสนอนั้น จะไปในทิศทางเลข2นะครับ ส่วนตัวแอดมินคมสันนั้นมองเลข2ในทิศทางเลขบนนะครับท่านผู้ชม เลข2จะมาหรือไม่ลุ้นกันครับถ้าชอบด้วยกันก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านผู้ชมหน้าที่ผมกระพริบตาแรงๆนะท่านผู้ชมครับผมมีปัญหาด้านสายตานะครับแล้วบางทีผมนั่งดำเนินรายการอยู่บางทีมันแสบตามันพร่ามัวผมเลยกระพริบตาแรงๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะแอดมินก็มีปัญหาด้านสุขภาพอยู่โดยเฉพาะสายตานั่นเอง ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณที่ช่วยดูโฆษณาไม่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผมและพันธมิตรนะครับก็หวังว่าแนวทางที่นำมาฝากท่านผู้ชมนั้นจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยครับ ปรารถนาอยากจะมาถูกทางครับโดยเฉพาะแนวทางเลข2ครับท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้โดยเฉพาะในทิศทางเลขบนครับผู้ชมครับลุ้นกันครับเลข2จะมาหรือไม่สำนีและพี่น้องเด้อโชคดีโชคหมานสุขสุขคนครับสวัสดีครับ